ในทูเมืองแห่งสุข ตอน โครงการฝึกทักษะฟุตบอล เทศบาลเมืองกะทู้สานฝันให้น้อง สานฝันเพื่อน้องสู่นักเตะมืออาชีพ การปลูกฝังให้เด็กเมืองกะทู้รู้จักตนเอง เป็นนโยบายสำคัญของดร.ชัยอนันท์ สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ควบคู่กับการส่งเสริมให้ออกกำลังกายในกีฬาที่ตนรัก พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กๆก้าวสู่นักกีฬามืออาชีพ การสร้างสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานณเมืองกะทู้ ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาหน้าพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ต สนามฟุตบอลหน้าที่ว่าการอำเภอกะทู้ และที่สำคัญสนามกีฬาเทศบาลเมืองกะทู้ สนามกีฬาที่ได้มาตรฐานสากล ที่รองรับกีฬาและกรีฑาทุกประเภท เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวเมืองกะทู้และลูกหลานชาวเมืองกะทู้ที่รักในการออกกำลังกายใกล้บ้าน และหากสนใจกีฬาด้านใด ก็พร้อมที่จะส่งเสริมและผลักดันให้เรียนรู้เพื่อก้าวสู่นักกีฬามืออาชีพ กีฬาฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆเมืองกะทู้เป็นอย่างมาก เทศบาลเมืองกะทู้จึงได้สานฝันให้เด็กๆที่รักในกีฬาฟุตบอล ได้เรียนรู้เติมประสบการณ์กับโค้ชที่มีความรู้ความชำนาญ ภายใต้โครงการฝึกทักษะฟุตบอลเทศบาลเมืองกะทู้ จิตติแซ่อุ๋ยหรือโค้ชตูน หนึ่งในทีมงานที่สานฝันเด็กๆให้ก้าวสู่นักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพในอนาคต
อันดับแรกเลยนะครับผมก็เป็นนักฟุตบอลของทีมจังหวัดภูเก็ตเล่นฟุตบอลกับท่านนายกมาตลอดได้พูดคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ผมได้ผ่านการอบรมโค้ชของ AFC มาในคอร์สของ Intro นะครับเพื่อที่ต่อยอดไป CSN นะครับการเข้ามาตรงนี้ก็ท่านนายกบอกว่าในเมื่อเรามีโปรไฟล์ในตรงนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้นำส่วนตรงนี้นะครับที่ได้อบรมมาเข้ามาช่วยพัฒนาในเรื่องของวงการกีฬาของจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะการฝึกทักษะน้องๆเพื่อจะก้าวไปสู่นักฟุตบอลอาชีพในการเริ่มต้นฝึกทักษะฟุตบอลเด็กโครงการนี้เพื่อจะให้น้องๆนะครับในชุมชนเมืองกะทู้นะครับจะได้มาฝึกทักษะฟุตบอลโดยใช้สนามที่มาตรฐานนะครับโดยเป็นสนามที่ดีมากๆถือว่าในเกาะภูเก็ตเลยก็ได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับน้องๆนะครับในเขตชุมชนเมืองกะทู้นะครับที่ได้มีสนามที่ไว้ฝึกนะครับทักษะฟุตบอลเต็มรูปแบบแล้วก็ 100% ในการฝึกซ้อมนะครับส่วนน้องๆนะครับที่เข้ามาฝึกซ้อมนะครับในโครงการนี้ก็จะเป็นน้องๆเขตชุมชนเมืองกะทู้ให้น้องๆนะครับมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นในการฝึกทักษะฟุตบอลมีทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติจะเข้ามา ร่วมฝึกให้น้องๆด้วยนะครับในภายหลังน้องๆที่มาฝึกนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 30 คนนะครับช่วงแรกๆเด็กก็มากันเยอะหน่อยเพราะว่ายังเป็นช่วงปิดโควิดอยู่นะครับตอนนี้เปิดเทอมก็เด็กก็เริ่มที่ทยอยมาครับบางคนก็เพิ่งปรับตัวในเรื่องการเรียนนะครับคิดว่าอนาคตต่อไปเด็กน่าจะเพิ่มมากขึ้นพอเริ่มเข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมเราก็จัดรูปแบบนะครับเราก็เตรียมแผนการซ้อมมาแต่ละวันแล้วก็จัดแผนการซ้อมว่าโค้ชคนไหนทำหน้าที่อะไรส่วนโค้ชคนไหนฝึกทักษะ basic พื้นฐานก่อนเราจะแยกเป็นน้องๆเพราะว่าอายุเริ่มตั้งแต่5ขวบขึ้นไปนะครับ5ขวบจนถึง 13 ในส่วนของโครงการนี้แต่ก็ยังมีเด็กที่ว่าโตขึ้นแบบ 14 15 ก็มีมาบ้างมาไม่เท่ากันบางทีมาตั้งแต่6ขวบถึง8ขวบ9ขวบถึง12ขวบเนี่ยเราก็แยกเป็นรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็ต้องแบ่งหน้าที่กันโค้ชคนที่1อยู่ในโซน5ขวบถึง7ขวบในโซนที่2 8ขวบถึง12นะครับเราจะแบ่งอย่างนี้แบ่งตามโซนผมก็ได้เขียนแผนงานเอาไว้แล้วก็ให้ทุกคนไป present งานตรงนั้นว่าทำออกมาในแต่ละวันต้องทำยังไงให้โค้ชมาสอนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปเพราะไม่งั้นแล้วเด็กแต่ละคนพื้นฐานเด็กมันต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่1ขึ้นไปฉะนั้นเลยต้องแยกเป็นโซนอายุในการซ้อมและแต่ละวันในการฝึกซ้อมเนี่ยผมก็จะทำโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จัดแผนการซ้อมให้กับโค้ชที่มาว่าใครอยู่ในชุดไหนในส่วนของผู้รักษาประตูเนี่ยโปรแกรมคือแตกต่างจากผู้เล่นไปเลยผู้รักษาประตูเนี่ยเราต้องใช้มือเล่นด้วยนะครับฉะนั้นการฝึกเนี่ย step ของโปรแกรมเนี่ยแยกออกมาคอร์สหนึ่งนะครับในส่วนของประตูฉะนั้นโปรแกรมเนี่ยมันต้องให้ balance กันนะมันไม่เหมือนกับผู้เล่นแล้วที่ต้องแยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นแล้วนะครับฉะนั้นคือสำหรับในส่วนของประตูเนี่ยผมก็ใช้ประสบการณ์ด้วยในฐานะผมเป็นผู้รักษาประตูของจังหวัดภูเก็ตก็ใช้ตรงนี้เข้ามาช่วยในการพัฒนาเด็กเราจะเน้นเด็กให้มีความสนุกกับฟุตบอลก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เด็กมีความสุขสนุกกับฟุตบอลแล้วก็เราก็ค่อยเติมเต็มในเรื่องพื้นฐาน basic เข้าไปนะครับแล้วก็เราก็ปล่อยให้เขาเล่นอิสระของเขาก่อนอันดับแรกเลยอันดับแรกต้องให้เขามีความสุขที่สุดในเรื่องการมาซ้อมก่อนให้เขาชอบนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เรื่องพื้นฐาน basic เข้าไปและหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าโปรแกรมของฟุตบอล 100% เทคนิคของผู้รักษาประตูเนี่ยเราจะเริ่มต้นตั้งแต่1การฝึกทักษะเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆพัฒนาให้เขานะครับรู้จักในการเคลื่อนตัวแล้วก็ไหวพริบสายตานะครับแล้วก็ปฏิกิริยาตรงนี้เราก็เพิ่มโดยการเราใช้อุปกรณ์เป็นตัวหลักของผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเนี่ยจะใช้อุปกรณ์เยอะมากนะครับเพราะจะเป็นตัวช่วยในการพัฒนาของการรับบอลนะครับได้ดีขึ้นนะครับส่วนโปรแกรมการซ้อมเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้อาจจะใช้เท้า ฝึกเท้าการออกบอลด้วยเท้านะครับพออีกวันหนึ่งอาจจะใช้ โปรแกรมการออกบอลด้วยมือนะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมในเรื่องการคอร์สบอลนะครับตัดบอลการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะครับไอตัวนี้ของผู้รักษาประตูนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เด็กกระทู้เองเนี่ยมีชื่อติดฟุตบอลอาชีพอยู่หลายคนเหมือนกันเด็กในกระทู้แล้วก็เด็กที่ว่าไปเรียนต่อแถวกรุงเทพที่โรงเรียนเหมือนยกตัวอย่างแบบเทพศิรินทร์ปทุมคงคากรุงเทพคริสเตียนหรือว่าจะเป็นอัสสัมชัญนะครับตอนนี้ก็เด็กก็เริ่มที่ทยอยพัฒนาไปถึงนู่นละล่าสุดผมก็ในส่วนตัวที่ผมฝึกไว้เด็กก็ได้คัดในโครงการช้างเผือกไป 1-2 คนละตอนนี้ของที่อัสสัมธนผมก็เลยว่าอยากจะพัฒนาเด็กในกระทู้เนี่ยให้ขึ้นไประดับนู้นเยอะๆสามารถพัฒนาตัวเองก้าวไปสู่ฟุตบอลอาชีพแล้วก็มีรายได้เป็นอาชีพของเขาเลยมีเงินเดือนของเขานะตรงนี้ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยผมอาจจะให้น้องๆที่ไป เล่นในฟุตบอลอาชีพเนี่ยเมื่อเขาว่างหรือว่าตอนไหนเนี่ยอาจจะให้เขามาช่วยพัฒนาเด็กในชุมชนเมืองกะทู้ด้วยในเมืองกะทู้เราเนี่ยจะมีนักเตะติดทีมชาติไม่ว่าจะเป็นรุ่น U16 U18 หรือว่า U23 หรือทีมชาติชุดใหญ่ในโครงการเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ สูงครับ
ผู้ฝึกสอนกีฬาถือเป็นบุคคลสำคัญในการสอนและผลักดันให้เด็กๆ โดยได้ใช้ความรู้และทักษะรวมถึงจุดเด่นข้อดีที่เขามีอยู่แล้ว มาพัฒนาทักษะของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากการฝึกทักษะจากผู้ฝึกสอนแล้ว การพัฒนาศักยภาพ ขยันฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ และไม่หยุดพัฒนาตนเองนับเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะพาเหล่าเด็กๆชาวเมืองกะทู้ประสบความสำเร็จก้าวสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพได้รวดเร็วมากขึ้น